เครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์ใครจะมาสเปคไหนแต่ Roborock Q Revo ให้คุณมากกว่า หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่สามารถทำความสะอาดตัวเองได้ มากกว่าด้วยถังเก็บน้ำสกปรก สี่จุดสอง ลิตร และถังเก็บน้ำสะอาด ห้า ลิตร ถุงเก็บฝุ่น สองจุดเจ็ด ลิตร ใช้งานได้ถึง เจ็ด สัปดาห์ เติมน้ำครั้งเดียวสามารถทำความสะอาดพื้นที่ได้มากกว่า สี่ร้อย ตารางเมตร เพิ่มพื้นที่ให้บ้านของเราได้มากกว่าโดยขนาด dock ที่เล็กลง มาพร้อมระบบ Fast Charge ที่ชาร์จไฟได้เร็วขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์และประหยัดไฟได้มากกว่าด้วยระบบ Off Peak มีถาดน้ำแยกสามารถทำความสะอาด dock ได้ง่ายมากกว่า ม็อบถูพื้นระบบหมุนที่ทำความสะอาดได้ลึกล้ำกว่าเดิม และผ้าม็อบหมุนด้วยความเร็ว สองร้อย รอบต่อนาที แรงดูดมากถึง ห้าพันห้าร้อย ปาสคาล เขียนแผนที่ได้รวดเร็วด้วยระบบ Quick Mapping มาพร้อมกับระบบ สาม ดี เขียนแผนที่ได้แม่นยำและสมจริง หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ดีด้วยระบบ Precision LiDAR Navigation
และระบบ Reactive Text
สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมรับประกัน สอง ปีเต็ม